อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ
ตามนโยบายใหม่ของสิงคโปร์เนี่ยก็คือการใช้ชีวิตร่วมกับโควิด เขาก็เลยให้ทุกคนเนี่ยตรวจโควิดเองที่บ้านเวลาที่แบบไม่สบาย รัฐบาลเขาก็เลยแจกชุดตรวจโควิด อันนี้ก็เป็นชุดตรวจที่รัฐบาลแจกให้ครัวเรือนละ หก ชิ้น เขาก็เอามาใส่ไว้ในกล่องจดหมายแล้วก็ไปเปิดเอาได้เลย ส่วนอันนี้เป็นชุดตรวจที่ได้มาจากโรงเรียนของลูก เขาก็ให้เด็กทุกคนคนละ สาม ชิ้น แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยง หมายถึงว่าเราอาจจะไปอยู่ในที่ที่คนเป็นโควิด หรือว่าเราไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดเนี่ย เราก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส จากรัฐบาล ให้เราตรวจโควิดเองที่บ้าน ซึ่งเราก็จะสามารถมารับที่ตรวจฟรีได้จากเครื่องอัตโนมัติอันนี้ เราก็แค่เอาบัตรประชาชนเรามาสแกน แล้วเราก็จะได้ที่ตรวจ หนึ่งคนเนี่ยก็จะได้ที่ตรวจทั้งหมด สอง เซต เซตหนึ่งก็จะมีทั้งหมด สาม ชิ้น หลังจากที่เราได้ที่ตรวจมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องตรวจเองทุกวันจนครบ เจ็ด วัน แล้วทุกวันเนี่ยเราก็จะต้องอัปเดตผลในเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งถ้าผลเป็นลบเนี่ยพอครบ เจ็ด วันเราก็จะสามารถออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ว่าถ้าเกิดผลเป็นบวกเนี่ยเขาก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งในการที่ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลรักษาเราอีกทีหนึ่ง